ผมชื่อตาครับ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนชั่น อาจารย์ที่นี่สอนจากประสบการณ์ทำงานจริง แรกๆผมก็ถ่ายรูปไม่ค่อยเป็น จนกระทั่งวันหนึ่งรูปที่ผมถ่ายได้ลงหน้าหนึ่งคมชัดลึก โอ้โห ภูมิใจมาก พ่อแม่ผมนี่อัดใส่กรอบติดไว้ที่ฝาผนังบ้านเลย <laughs> หลังๆเนี่ยมีคนทักว่างานที่ผมถ่ายเนี่ย เปลี่ยนไป หลายๆคนเขาก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นฮิปสเตอร์ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ฮิปสเตอร์เนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ดูดีเพราะว่า <laughs> นัดน้องคนหนึ่งไว้ หน้าตาดีมาก
ผมรู้จักพี่คนหนึ่งครับ เขาถ่ายรูปเก่งมาก เห็นว่าล่าสุดรูปที่พี่เขาถ่ายได้ลงหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์คมชัดลึก วันนี้เลยว่าจะพี่เขาสอนถ่ายรูปสักหน่อย ถ้าถามผมว่าฮิปสเตอร์คืออะไร ผมก็พอจะนึกภาพออกนะครับ ใช่แล้วครับ พี่ที่ผมจะไปเจอวันนี้นี่แหละครับ ประสบการณ์แบบผมสัมผัสได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยเนชั่น